คุณแป้งเคยเจอไหมคะเกี่ยวกับลูกค้าที่อารมณ์ร้อนแล้วอย่างเราเป็นหัวหน้าอย่างเงี้ยค่ะเรามีการจัดการกับอารมณ์จุดนี้ยังไงบ้างคะ
<laughs> ส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะมีแบบโวยวายด่าเดออะไรทุกอย่าง
อา
<laughs> เราก
เป็นธรรมดาใช่ไหมคะ
็ รับฟังอย่างเดียว
อืม
คืออารมณ์อะมันต้องใจเย็นเนาะทำงานด้านเนี้ย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะก็มาพบกับฟินนี่นะคะ KT.VISA ค่ะวันนี้นะคะเราจะได้มีการสัมภาษณ์กับคุณแป้งนะคะเป็น CEO ของบริษัท KT.VISA Consulting Service จำกัดนะคะวันนี้นะคะเราก็ไปพบกับคุณแป้งกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ แป้งนะคะ CEO จากบริษัท KT.VISA ค่ะ 안녕하세요 KT Visa입니다
วันนี้นะคะเราก็จะมาถามทุกประเด็นเลยนะคะเกี่ยวกับคำถามยอดฮิตนะคะที่หลายๆท่านสงสัยแล้วก็บางท่านก็ไม่รู้ว่าเอเจนซี่เนี่ยคืออะไรนะคะซึ่งปัจจุบันนี้นะคะในการเดินทางเข้าประเทศเกาหลีถือว่าเป็นอะไรที่ฮอตฮิตมากๆนะคะแล้วก็เป็นประเทศที่เข้ายากมากๆเลยนะคะวันนี้นะคะก็จะสอบถามคุณแป้งเลยค่ะเป็นคำถามแรกนะคะว่าทำไมเราถึงได้มีการเปิดเกี่ยวกับธุรกิจบริการนะคะแล้วก็ให้บริการด้านวีซ่าประเทศเกาหลีคะ
ก็ตัวเราเองอ่ะก็พูดภาษาเกาหลีได้แล้วก็พูดภาษาไทยได้ด้วยนะคะเดี๋ยวนี้ค่ะคนต้องการแบบขอวีซ่าแต่เขาแฟนเป็นคนเกาหลีเขาสื่อสารกันไม่ค่อยได้เราก็เลยลองมองดูธุรกิจเรื่องตรงนี้ซิเกี่ยวกับวีซ่าเกี่ยวกับทำเอกสารนะคะก็เลยตัดสินใจลองทำธุรกิจนี้ดู
แล้วส่วนใหญ่อะค่ะในการให้บริการเรื่องวีซ่าของเราเนี่ยแน่นอนว่าเหตุผลที่เวลาคนจะไปเกาหลีอะค่ะค่อนข้างที่จะมีหลายเหตุผลมากซึ่งแต่ละคนก็มีวัตถุประสงค์ในการไปแตกต่างกันไปนะคะแล้วส่วนใหญ่ KT.VISA ของเราเนี่ยค่ะคือจะให้บริการเกี่ยวกับวีซ่าประเภทอะไรบ้างคะคุณแป้งสามารถอธิบายแบบย่อๆโดยรวมมาได้ไหมคะ
ก็วีซ่าค่ะจริงๆมันก็มีหลายประเภทนะคะ
ค่ะ
ก็วีซ่าท่องเที่ยววีซ่าเยี่ยมเยียนนะคะแล้วก็วีซ่าแต่งงานวีซ่านักเรียนวีซ่าธุรกิจนะคะแล้วก็วีซ่าอย่างเช่นวีซ่าไปทำงานจุดประสงค์แต่ละท่านนะคะจะไม่เหมือนกันว่าคุณลูกค้าต้องการเดินทางไปประเทศเกาหลีไปทำอะไรนะคะก็ขึ้นอยู่กับจุดประสงค์ด้วยแล้วก็ตัววีซ่าด้วยนะคะ
อืม อืม ถือว่าแบบวีซ่าคือมันมีหลากหลายมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ขึ้นอยู่กับว่าคุณลูกค้าจุดประสงค์จะไปทำอะไร
แน่นอนค่ะว่าประสบการณ์โดยตรงเนี่ยคุณแป้งก็เจอมาหลายเคสแล้วก็เจอลูกค้ามาเยอะมากๆเลยนะคะคิดว่ามีเคสประเภทไหนบ้างคะที่เรารู้สึกว่าทำวีซ่าให้ยากมากจังเลยอะเคสนี้ยากมาก
ค่ะถ้าถามว่าเคสยากนะคะก็จะมีอย่างเช่นเคสคือมีการติดแบ็คลิสต์นะคะ
อื ม
ติดแบ็คลิสต์นี่คือความหมายก็คือมันไม่สามารถที่จะเดินทางไปประเทศเกาหลีได้นอกจากว่าคุณหมดแบ็คลิสต์เท่านั้น
อ่า แบ็คลิสต์นี่ก็คือแบบเป็นบัญชีดำเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็สำหรับคนที่โดนจับกลับมานะคะ
อื
แต่ต้องการอยากจะไปประเทศเกาหลีอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มันต้องหมดแบ็คลิสต์ก่อน
ม อันนี้ก็ถือว่าเป็นเคสที่ยากที่สุดเลยนะคะก็คือคนที่
ใช่ค่ะใช่
ติดแบ็คลิสต์อยู่ยังไง ทำช่องทางไหนก็คือไม่ผ่านแน่นอน
ไม่ได้ค่ะ
คุณแป้งเคยเจอลูกค้าที่แบบแปลกๆไหมคะ หรือว่ามีอะไรที่รู้สึกว่าเราให้บริการเขาแล้วเนี่ยมีผลกระทบต่อจิตใจในด้านลบบ้างไหม เพราะว่าแน่นอนค่ะ เหมือนกับว่าคนเกาหลีอ่ะเขาจะชอบลือกันว่าเป็นคนที่แบบอารมณ์รุนแรง หรือมีความแบบอารมณ์ร้อนอย่างเงี้ย คุณแป้งเคยเจอไหมคะ เกี่ยวกับลูกค้าที่อารมณ์ร้อนแล้วอย่างเราเป็นหัวหน้าอย่างเงี้ยค่ะ เรามีการจัดการกับอารมณ์จุดนี้ยังไงบ้างคะ
เรื่องอารมณ์นะคะ ทางที่ดีคือ ใจเย็นค่ะใจเย็นที่สุดนะคะทุกอย่างก็ไปได้ดีค่ะ
อืม ค่ะ
ลูกค้า <laughs> ส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะมีแบบโวยวายด่าเดออะไรทุกอย่าง
อา
<laughs> เราก
เป็นธรรมดาใช่ไหมคะ
็ รับฟังอย่างเดียว
อืม
คืออารมณ์อะมันต้องใจเย็นเนาะทำงานด้านเนี้ย
ใช่เพราะว่าอีกอย่าง
ใจร้อนไม่ได้
มันเป็นงานเกี่ยวกับด้านบริการด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะต้องใจเย็นที่สุดค่ะ ทุกอย่างก็
อืม
ไม่มีปัญหา
ค่ะ เนื่องจากผลของวีซ่าค่ะจะขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจของทางสถานทูตเกาหลีเป็นคนพิจารณาถูกต้องไหมคะเราสามารถ confirm กับลูกค้าทุกท่านได้ไหมคะว่าวีซ่าของท่านนะคะจะผ่านทุกเคสเลย
ผลนะคะมันก็จะขึ้นอยู่กับทางสถานทูตทางนั้นเลยนะคะเพราะว่าทางเราอะค่ะไม่สามารถชี้แจงลูกค้าได้เลยว่าลูกค้ายื่นแล้วลูกค้าจะผ่าน100%ไหม
อืม
มันขึ้นอยู่กับทางสถานทูตด้วยแล้วแต่ทางเราอะค่ะเราจะดูเคสแต่ละลูกค้าด้วยว่าคุณลูกค้ามีคุณสมบัติอะไรไหมมีเงื่อนไขอะไรไหมตามที่ทางสถานทูตเขาต้องการหรือเปล่าเราจะเช็คตรงนี้ list ลูกค้าให้อีกทีหนึ่งก่อนที่จะยื่นวีซ่านะคะ
ได้ว่า ค่ะเราก็เหมือนมีการแบบสแกนข้อมูลของคุณลูกค้าใช่ไหมคะแล้วเรียกได้ว่าเราก็มีการสแกนข้อมูลเบื้องต้นของคุณลูกค้านะคะเพื่อพิจารณาความเป็นไปได้แล้วก็แนะนำเกี่ยวกับเรื่องเอกสารว่าขาดเหลืออะไรเพื่อที่เวลายื่นวีซ่าก็คือเอกสารแน่น
อ่า ใช่ อืม อืมเราก็ตรวจสอบให้ทุกอย่างเลย
อาดีมาก
ตรวจสอบให้ก่อนว่ามีอะไรที่จะต้องเพิ่มเติมไหมเราก็จะแจ้งกับลูกค้าเลยค่ะว่าคุณลูกค้าสามารถยื่นได้นะคะ
ๆค่ะ อืมแล้วคุณแป้งคิดว่าบริการของ KT.VISA ค่ะมีข้อดียังไงบ้างแล้วก็เป็นประโยชน์ยังไงต่อลูกค้าทุกท่านที่มาติดต่อบ้างคะ
ค่ะข้อดีก็คือลูกค้าค่ะไม่ต้องไปหาข้อมูลเองนะคะทางเราก็จะจัดเตรียมเอกสารให้คุณลูกค้าทุกอย่างเลยแล้วลูกค้าไม่ต้องเดินไปขอเอกสารนู่นนี่นั่นแล้วก็ไม่ต้องไปยื่นวีซ่าเอง
อืม อืม
ทางเราก็จัดการตั้งแต่เริ่มทำเอกสารจนยื่นวีซ่าให้เลยนะคะ
เรียกได้ว่าไม่ได้มีแค่ข้อดีอย่างเดียวก็คือ
สะดวกด้วยใช่ค่ะ
มีความสะดวก สบายด้วยนะคะ
ดูแลตั้งแต่แรกจนจบเลยเหมาะสำหรับคนที่ไม่ทราบข้อมูลหรือทราบแล้วไม่มีเวลาเตรียมเอกสารนะคะทางเราก็จัดการให้ทุกอย่างเลยค่ะ
เนื่องจากค่าบริการในการทำวีซ่าค่ะค่อนข้างที่จะอยู่ในหลักหมื่นใช่ไหมคะคุณแป้งคิดว่าราคาหลักหมื่นเนี่ยมีความสมเหตุสมผลยังไงบ้างคะเพราะว่าบางท่านนะคะไม่ทราบว่าต้นทุนหรือการดำเนินการต่างๆอะค่ะมันจะต้องมีค่าธรรมเนียมใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นทางราชการหรือในการแบบล่ามด้วยในการแปลภาษาต่างๆมันก็จะมีค่าใช้จ่ายอยู่คิดว่าราคาของ
อืม
KT.VISA เราอะค่ะสมเหตุสมผลไหม ถูกไปไหมหรือว่าแพงไปไหมคะ
ค่ะราคาของทาง KT.VISA ก็สมเหตุสมผลนะคะเพราะว่าในค่าบริการของเราอะค่ะก็จะมีพวกค่าธรรมเนียมต่างๆค่าเอกสารค่าเดินทางอะไรค่าบริการล่ามทุกอย่างก็คือรวมในเบ็ดเสร็จทุกอย่างแล้วอะค่ะก็ถือว่าราคาคุ้มมากนะคะ
แล้วก็อยากทราบเกี่ยวกับข้อมูลบริษัท KT.VISA นิดนึงค่ะว่าบริษัท KT.VISA เนี่ยเปิดมากี่ปีแล้วคะแล้วก็ในการให้บริการลูกค้าหลายๆเคสเนี่ยตั้งแต่เปิดบริษัทมาจนถึงปัจจุบันนะคะมีเคสที่เรารับบริการมาทั้งหมดประมาณกี่เคสคะคุณแป้ง
ค่ะบริษัท KT.VISA ก็เปิดมา5ปีแล้วนะคะ
อ๋อ5 ปีแล้ว
ใช่ค่ะแล้วก็เคสของเราอะค่ะจริงๆอะมันจำนวนเยอะมากคือมากเลยอะค่ะ10,000มากกว่า10,000เคสขึ้นไปเลยจริงๆแล้วคือมันนับไม่ได้อะ <laughs> มันเยอะเกินใช่ค่ะเพราะว่า
อืม เยอะมากเลยเพราะว่าลูกค้าก็ทักมาเรื่อย
ของเราก็รับทุกประเภทด้วย
ๆแล้ว KT.VISA ค่ะมีจุดเด่นที่แตกต่างกับเอเจนซี่เจ้าอื่นยังไงบ้างคะคุณแป้ง
เราเองก็เป็นคนเกาหลีคือเราอะจัดการเอกสารทุกอย่างเลยทุกเคสเลยแล้วก็คือเราก็เป็นคนตรวจสอบคุยกับลูกค้าโดยตรงเลยนะคะโดยที่ไม่ต้องผ่านใครเลย
เรียกว่าเป็น CEO แต่ก็คือดูแลบริการทุกเคส
ใช่ค่ะ
ค่ะอยากฝากอะไรให้กับท่านผู้ชมทางบ้านบ้างไหมคะที่สนใจจะทำวีซ่าเกาหลีกับ KT.VISA เราค่ะ
ค่ะท่านใดถ้าสนใจอยากใช้บริการกับทาง KT.VISA นะคะก็สามารถติดต่อมาสอบถามก่อนได้ทางเราก็ปรึกษาให้เบื้องต้นกับทุกเคสเลยนะคะไม่ว่าจะเคสยากหรือไม่ยากแค่ไหนทางเราก็ยินดีให้คำปรึกษาค่ะตอนนี้ก็มีทางน้องๆแอดมินนะคะรอคอยตอบให้กับทุกท่านเลยนะคะยังไงก็โทรมาได้เลยไม่ต้องห่วงนะคะ
ค่ะ หรือถ้าทักแชทแล้วมีการตอบช้าอย่างเงี้ยเราสามารถโทรมาได้ใช่ไหมคะ
โทรมาได้เลยค่ะโทรก็จะมีน้องรับรอคอยรับตลอดเลยค่ะ
เรียกได้ว่าสะดวกทั้งแชทแล้วก็เบอร์โทรด้วย
เร็วด้วยโทรมาก็รับสายเลยสวัสดีค่ะ
สุดท้ายนะคะคุณแป้งมีแคมเปญลับอะไรที่เรามีการคิดไว้ไหมคะว่าเราจะทำในอนาคตนะคะแอบกระซิบบอกนิดนึงเผื่อใครได้ดูรายการอยู่ตอนนี้นะคะลูกค้าก็จะได้ทราบแคมเปญเป็นคนแรกเลยนะคะ
ค่ะคำถามก็คือดีมากเลยนะคะที่ผ่านมาค่ะเราก็ปล่อยทาง Facebook ไปแล้วด้วยก็บางท่านก็อาจจะทราบแล้วบางท่านก็ยังไม่ทราบก็มีนะคะก็เกี่ยวกับทำเลสิกตาเพราะแป้งเองอ่ะก็ทำมาแล้วด้วยเหมือนกันที่โรงพยาบาลชื่อดังด้วยนะคะ
เกาหลีเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะราคาก็คือไม่แพงด้วยถ้าลูกค้าสนใจอ่ะเราก็มีราคาพิเศษให้กับลูกค้าด้วยคือไม่ต้องกังวลว่าทำแล้วมันจะดีหรอมันจะมองเห็นหรอ
แล้วก็บางคนเหมือนไม่กล้าไปทำที่เกาหลีเพราะว่าในเรื่องภาษาในการสื่อสารกับคุณหมอด้วยคุณแป้งก็คือจะดูแลในส่วนนี้ด้วยใช่ไหมคะ
อืมค่ะ ใช่ค่ะทาง เราเองก็จะดูแลลูกค้าด้วยเกี่ยวกับล่ามสื่อสารอะไรอย่างนี้ต่างๆด้วยนะคะแป้งเองก็มาเสนอแคมเปญนี้นะคะถูกดีคุ้มและปลอดภัยไม่ต้องกังวลนะคะสามารถติดต่อมาได้เลยค่ะ
สุดท้ายนี้นะคะก็ขอบคุณคุณแป้งมากเลยนะคะ CEO KT Visa Consulting นะคะที่ได้มา ให้การสัมภาษณ์นะคะของ KT.VISA Official นะคะ
ขอบคุณค่ะ
รู้สึกว่าเหมือนข้อมูลต่างๆนะคะก็เป็นประโยชน์กับผู้ฟังทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ และอย่าลืมนะคะทุกท่านกดติดตามกดกระดิ่งนะคะ แล้วก็กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปนะคะ หรือใครต้องการจะติดตามในช่องทางอื่นๆนะคะ ของเราก็จะมีเพจ Facebook KT.VISA นะคะ หรือ TikTok KT.VISA หรือจะเป็น IG นะคะ ของเราก็มีเรียกว่าครบทุกช่องทางเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามและรับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ